ครับตอนนี้ เราจะมาทำการ แนะนำ เกี่ยวกับการซูมหน้าจอนะครับผมลักษณะการซูมหน้าจอก็คือเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยครับ ทำการซูมเพื่อขยาย หน้าจอขึ้นมานะครับ ครับผม ก่อนอื่น เราจะต้องทำการ ติดตั้งตัวโปรแกรม กันก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมนี้เราก็ไปหาโหลดเอานะครับเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่า zoomit นี่นะครับสักครู่นะครับผม นี่ครับผมพิมพ์คำว่า zoomit Z O O M I T นะลงไป แล้วเราก็ทำการ โหลดติดตั้งมาเลยนะครับเมื่อเราได้ตัวติดตั้งมาแล้วเราก็มาทำการติดตั้งโดยการดับเบิลคลิกลงไปเลยนะครับทำการติดตั้งง่ายนะครับผมดับเบิลคลิกเสร็จ แล้วก็ทำการเน็กเน็กเน็กไปเลยครับตัวโปรแกรมมันก็จะติดตั้งให้เราเองนะครับเมื่อเราได้ ติดตั้งตัวโปรแกรมลงไปแล้วให้เรามาดูที่ตรง menu bar ด้านล่างนี้นะครับผม สังเกตดูนะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะเราก็จะได้ตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับผม ให้เราทำการคลิกไปเลยนะครับนี่ครับ มันก็จะขึ้น Dialog Box แสดงวิธีการทำงานของ ตัวโปรแกรมให้เรานะครับเรามาดูกันนะครับเมื่อเราต้องการซูมเนี่ยครับ ให้เราไปกดที่ Control 1 นะครับผม แล้วก็มีแบบ Live Zoom นะครับให้เรามากดที่ Control 4 แต่ถ้าเราอยากทำการวาด เส้นหรือว่าขีดเขียนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมให้เรามากดที่ Control 2 นะครับผม ส่วนที่ว่าการพิมพ์ ให้เรา ไปกดที่ตัว T นะฮะที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับเราก็จะสามารถทำการ พิมพ์ไปได้นะครับ ทีนี้เราลองมาใช้ โปรแกรมกันก่อนนะครับ อีกนิดนึงนะครับตัว Zoom Toggle นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน ปุ่มได้นะครับจาก Control 1 เราไม่อยากใช้2ปุ่มเราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะฮะ ที่ แป้นคีย์บอร์ดแล้วแต่เรากำหนดนะครับสมมุติว่าผมไม่อยากใช้ตัวนี้ผมไปใช้ F1 นะครับ เราก็สามารถทำได้เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับแต่ในที่นี้ผมขอใช้ตัว default ไปก่อนนะครับผม cancel ไปก่อนนะครับเรา ลองมาเริ่มใช้โปรแกรมกันก่อนนะครับผม สมมุติว่าเราต้องการที่จะมาซูมที่ตัวที่เราโหลดลงมา ตัวนี้นะฮะที่หน้าจอนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์มาชี้ใกล้ๆเนี่ยนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ทำการ Control 1ครับนี่ครับมันก็จะขึ้นซูมขึ้นมาทีนี้เราสามารถใช้ Scroll Wheel นะครับ ตรง เมาส์นะฮะทำการกลิ้งลูกกลิ้งนะฮะ ซูมเข้าซูมออกนะครับได้ครับผม เสร็จแล้วเราจะออกจากโหมดซูมเนี่ยครับเราก็ทำการ Escape ไปเลยครับ1ครั้ง นะแล้วมันก็จะกลับสู่หน้าจอปกตินะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ draw นะครับ draw คือการวาดเส้น การ ลากเส้น การ ขีดเขียนอะไรครับ เราก็มาใช้กันนะ Control 2 นะครับ สังเกตดูนะครับ จากหัวลูกศรสีขาวเนี่ยฮะ เมื่อเรากด Ctrl 2เนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นกากบาทที่เป็นสีนะฮะสีแดงในที่นี้เป็นสีแดงนะครับ เราก็ทำการ วาดเส้นลากเส้นตรงเนี่ยฮะ ทำการลากเส้นตรงได้ ทำการ วงกลมได้นะครับ มันเป็น freehand นะฮะทำรูปทรงอิสระได้ครับผมเนี่ยครับ โอเคครับผม เมื่อเราจะออกจาก คำสั่ง draw เนี่ยแล้วก็ปกติครับใช้ escape ออกไปเลยนะครับ มันก็จะออกไปฮะต่อไปอีก คำสั่งหนึ่งก็คือเป็น live zoom คือการซูมไปด้วยและการทำงานไปด้วยนะครับ สมมติว่า ในที่นี้ผมขอเปิดตัวนี้มาก่อนนะครับ ตัวโปรแกรม Notepad ท่านจะเปิดเป็น Excel ก็ได้เป็น Word ก็ได้ ในที่นี้ผมจะมาขอใช้ โปรแกรม Notepad นะฮะเป็นตัวในการสาธิตนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมที่เราจะทำงานมาแล้วนะให้เรามา กดที่ Ctrl 4 เลยนะครับ มันก็จะซูมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ เริ่มทำงานได้โดยการ เราจะพิมพ์เราก็จะทำอะไรก็ได้นะครับเลื่อนเมาส์ไปมานะฮะนะครับ เพื่อจัดหน้าจอตรงที่เราจะทำงานนะเสร็จแล้วเราก็ทำงานไปเรื่อย โดยการที่เราจะพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับผม แบบนี้นะครับผม ไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย ทำงานตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อเวลาเราจะออกจากโปรแกรมนะฮะให้เรามา ใช้ Ctrl 4 เหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องไป ใช้ที่ Escape ได้ไม่ได้นะครับ เหมือนตัวก่อนๆตัวก่อนหน้านี้เราใช้ Escape แต่ตัว Live Zoom เนี่ยฮะให้เรามาใช้ Ctrl 4 ออก มันก็จะกลับสู่หน้าจอปกตินะครับ ครับในหมวดนี้เราก็พอเป็นที่เข้าใจแล้วนะครับ ผมก็ขอ ปิดตัว Notepad ไปก่อนนะครับผม ตัวต่อไปก็เป็นการพิมพ์นะฮะพิมพ์ ตัวอักษรลงไปนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่หมวดการพิมพ์ตัวอักษรนะครับโดยขั้นแรกเราก็ต้อง Ctrl 1ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ซูมให้กลับมาสู่หน้าปกติเสร็จพอ เราจัดได้ที่เราแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเราก็จะเห็น cursor มันขึ้นมานะครับ มันจะเป็นกากบาทในที่นี้เป็นสีเหลืองนะเราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะโดยการใช้ตัวอักษรตัวแรกของภาษาอังกฤษนะสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมก่อนนะฮะเราก็ทำการกดตัว R red นะฮะสีแดง red ก็คือตัว R นะมันก็จะเปลี่ยนให้ ทีนี้เราจะทำการพิมพ์เราก็กด T นะฮะ cursor มันก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นนี่ฮะทีนี้เราก็ทำการพิมพ์นะฮะ R E D R E D พอจบประโยคแล้วเราก็คลิกซ้ายออกจากคำสั่งไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีอีกครั้งหนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับมันเปลี่ยนได้ 5 สีนะครับผมสีเหลือง yellow แล้วก็มากดตัว Y นะ yellow ก็คือ Y Y มันก็จะขึ้นไปนะฮะเสร็จแล้วเราก็มา กด T นะครับ เราก็เห็น cursor มันขึ้นมาแล้วก็เป็น Y E L L O W เนี่ยนะครับเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนสีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกซ้ายให้มันขึ้น cursor นะฮะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีส้มก็ orange orange กับตัว O นะฮะนี่นะครับผมกดตัว T นะครับ O R A N G E นะครับผมมันก็ขึ้นเป็นสีส้มเสร็จแล้วก็คลิกซ้ายออกไป แล้วก็เปลี่ยนอีกมาเปลี่ยนได้เป็นอีกสีเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็กด G green นะครับ green แล้วก็กดตัว T ครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ G R E E N เนี่ย green ครับ ได้สี่สีแล้วเนาะคลิกซ้ายออกจากคำสั่งไปได้อีกสีหนึ่งครับคือสีน้ำเงินคือ blue นะครับเรากดตัว B นะครับแล้วก็กดตัว T นะครับผมแล้วก็พิมพ์เลยครับ B L U E นี่ครับเสร็จแล้วเราก็คลิกซ้ายออกจากคำสั่งไป ถ้าเราต้องการจะออกจากหมวดการ พิมพ์นี้ครับเราก็กด escape ไปเหมือนเดิมฮะแต่ทีนี้ ถ้าเราต้องการ กด ออกไปทีละตัวนะฮะทีละ step นะนับจากล่าสุดไปทีละขั้นทีละขั้นนะเราก็ใช้แบบ Ctrl Z ไปครับนี่มันก็อย่างนี้ฮะ Ctrl Z ไป หรือเราจะกดทีเดียวออกหมดแล้วก็ Escape ออกไปเลยนะครับผมพอจะเข้าใจนะครับผม ทีนี้ในตัวโปรแกรมนั้นมันจะมีอีก เขาเรียกว่ามันจะทำได้อีกอย่างหนึ่งนะคือการ ทำการลากเส้นตรงการ วงกลมล้อมรอบหรือว่าการตีกรอบสี่เหลี่ยมให้เรานะครับในที่นี้เดี๋ยว เราจะมาสาธิตกันให้ดูก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับผมเข้ามาที่ Control 1นะฮะแบบนี้นะครับ เมื่อเรากด ไอตรงปุ่ม tab ค้างไว้นะฮะคลิกซ้ายก่อนนะฮะมันขึ้นเป็น cursor ก่อนทีนี้เราไม่เห็นเราก็เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนนะครับ ให้มันดูชัดนะครับผม กดเราลองกดนะฮะกด tab ปุ่ม tab เนี่ยฮะดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็กดซ้ายค้างนะมันจะเป็นวงกลมนะฮะ วงกลมให้เรานะครับนี่ครับผม ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Tab นะฮะ ปุ่ม Tab นะฮะนี่นะครับ นี่ครับผมปุ่มกดค้างไว้นะฮะมันก็จะขึ้นเป็น วงกลมให้เรานะเช่นกันครับเราก็สามารถเปลี่ยนสีวงกลมได้ครับทีนี้เป็นสีแดงต่อไปเราอยากเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีเหลืองทีนี้เราลองมากด ตัวเขาเรียกว่า Caps Lock ตัวนี้ฮะดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับกดไว้แล้วทีนี้เรา ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เดี๋ยวขอ ยกเลิกคำสั่งไปก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเราลองมาที่ ตัว Shift นะฮะตัว Shift นี่เรากด Shift ค้างไว้ เนี่ยครับมันก็จะเป็นเส้นตรงนะฮะตัว Shift ค้างไว้มันจะเป็นเส้นตรงนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเราจะทำได้ก็คือกด Control Shift นะฮะมันก็นี่ครับ ลากลงมาเนี่ยมันจะเป็นลูกศรให้เรานะครับผม สีเหลืองแล้วเวลาลากเราอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับผมขออภัย ขอกลับไปใช้ตัวสีแดงเหมือนเดิมนะครับขออภัยนะครับผม ลอง Control Shift ค้างไว้นะฮะแล้วเราก็ใช้ไอ้เนี่ย cursor มา คลิกค้างคลิกซ้ายค้างแล้วทีนี้ลากมันจะเป็นหัวลูกศรนะแล้วแต่เราจะ ลากไปตรงไหนนะแบบนี้ก็ได้นะฮะ Control ค้างแล้วก็ Shift ค้างพร้อมกันนะฮะนี่ลากมาทางนี้มันก็เกิดเป็น ตัวลูกศรนะครับต่อไปก็เป็นตัว Shift แล้วก็ Tab นะฮะตัวสองตัวนี้ฮะแล้วเราก็นี่ครับมันเกิดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ Shift ไอ้ Control แล้วก็ Tab นี่นะฮะเราลองมานี่ครับนี่ครับ คงเข้าใจนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวชาร์ตให้ดูอีกทีหนึ่ง Escape ไปก่อนนะครับ ผมจะเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับนี่ครับผมถ้าเรากดที่ปุ่มแท็บค้างไว้นะครับนี่นะครับ นี่ฮะ ขออภัยนะฮะยัง นี่ครับ ขึ้นกดปุ่มแท็บค้างไว้นะครับแล้วเราลากนะฮะมันก็จะเป็นนี่ครับ เป็นวงกลมนะฮะ นี่นะครับผม ถ้ากดเรากดชิปค้างไว้นะครับดูนะครับ มันจะเป็นเส้นตรงนะฮะ นี่นะครับผมมันจะเป็นเส้นตรงนะครับผม นี่นะครับผมต่อไปกด Ctrl ค้างนะฮะ Ctrl ค้าง นี่ครับก็เกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะแล้ว Ctrl ค้างเราก็ลากครอบนะฮะเราจะเอาขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับต่อไปก็เป็น Ctrl Shift ลองดูอีกครั้งนะฮะเป็นแบบไหนฮะ เป็นลูกศรนะครับCtrl Shift ค้างไว้เราจะเอาหัวลูกศรไว้นี้แล้วเราลากหางมานี้เราก็ทำได้นะครับผมแล้วก็ Text อันนี้เราพอเข้าใจนะกด T ไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรเป็น เคอร์เซอร์ขึ้นไปนะฮะแล้วเราก็ทำการพิมพ์ไปก่อนนะฮะว่าเราต้องการ พิมพ์เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวนะฮะลองดูนะฮะ GOOD นะครับผม good เสร็จแล้วเราก็ คลิกซ้าย ออกจากคำสั่งไปทีนี้เราก็มา Control ที่ปุ่ม ลูกศร ตรงทางด้านขวามือของแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยมาทางด้านขวามือมันยังมีปุ่มลูกศรขึ้นลงแล้วก็ทางซ้ายทางขวาเนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มเส้นหนาหรือว่าลดเส้น ของเนี่ยครับ ขนาดเส้นนี้แหละได้ไงโดยการที่เรากด Control ค้างไว้นะฮะ Control แล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นค้างไว้นะฮะเห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นนะขออภัยนะฮะเนี่ยตัวเส้นเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมถ้าเรากด Control ค้างไว้แล้วก็กด ลูกศรชี้ลงเนี่ยฮะมันก็จะเป็นทำให้เส้นเราเล็กลงฮะ เข้าใจนะครับผมControl ขึ้น มันก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ Control ลงเนี่ยมันก็จะเล็กลงได้ตามอันนี้นะครับผมControl Z นี่ก็พอเข้าใจนะครับที่ว่า ลบไปทีละตัวนะแล้วตั้งแต่ล่าสุดไปนะลอง Control Z เนี่ยครับเนี่ยมันก็จะหายไปฮะถ้า Escape นี่ก็คือ ออกไปหมดเลยนะครับนี่นะครับมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ก็ลองเอาไปศึกษาและ ลองฝึกฝนดูนะครับเพื่อจะมีประโยชน์ กับตัวท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดี ครับขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับคือในหมวดของ ใช้หรือว่าการพิมพ์เนี่ยครับมันรองรับเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ฟอนต์ภาษาไทยไม่ได้รองรับนะครับผมขอบคุณมากครับ